หลายคนก็ได้ดูไฟต์ล่าสุดของน้าเดนิส พูริชไปแล้วนะครับ คือแกก็ชนะนั่นแหละ แต่ว่าหลังจากนั้นแกก็พูดว่าอยากจะเจอรถถังอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คือมันไม่ได้แค่นี้ไงนะครับ ผมดูว่าเอ้ยอาจจะเป็นความจริงก็ได้นะครับ ที่เขาพยายามประโคมข่าวว่าเดนิส พูริชอยากเจอรถถัง เพราะว่าแกก็ไปให้สัมภาษณ์ในทีวีที่ต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็บอกไปแทบจะทุกสำนักเลย แล้วก็ล่าสุดครับต้องบอกว่าแกก็ออกไปครับไปบอกประกาศทั่วห้องเลย แล้วก็เข้าไปที่สื่อมวลชนครับให้สัมภาษณ์กับทางสปอร์ตคีด้าว่าอาจจะทุบรถถังแล้วเอาโบนัสกลับบ้านนะครับเขาบอกว่าเขาจะเอาโบนัสแบบสองเด้งเลย นี่คือสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับ ถ้าใครสังเกตเนาะตอนที่ล่าสุดเนี่ยวันจะให้สื่อสื่อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสื่อที่เป็นของต่างประเทศนะครับสัมภาษณ์ก่อน และก็น่าจะประโคมกันเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็น่าจะเป็นความจริงหรือเปล่า เพราะว่ารถถังเองมีการ plan fight ที่ญี่ปุ่นเอาไว้กับทาเครุเป็นที่เรียบร้อยแล้วปลายปี แต่นะครับในช่วงระหว่างรอเขาจะเจอกับใครครับก็คงมีคนนี้แหละอาจจะให้ได้วอร์มก่อนไหมเพราะว่าก็ยังไม่ได้รู้ว่าตึงมากสำหรับนะเดนิส พูริชนะครับเดนิส พูริชเนี่ยตอนนี้ก็ สามสิบเก้า ปีแล้วครับนั่นแหละผมเลยมองว่าเขาไม่ได้ตึงมากแล้วก็ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล่าสุดชนะจาคอบสมิธนะครับหรือว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาเสริมทัพใหม่ที่เป็นนักชกจีน นั่นก็คือเวยรุยนะครับดรีกีอดีตแชมป์ เค วัน นะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่าเวยรุยเนี่ยน้ำหนักก็อาจจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยประมาณนี้แหละอยู่ในเกณฑ์นะครับหรือว่าจะเป็นคนนี้สองคนนี้แหละผมว่าใกล้เคียงนะครับที่จะได้เจอกับรถถังแล้วก็การประโคมข่าวออกมาแบบนี้ ก็น่าจะเป็นการดูกระแสด้วยหรือว่าจะจับเซอร์ไพรส์ยัดเวยรุยเข้ามาสู้เลย อันนี้ก็น่าดูครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับก็ต้องมาดูกันอีกที แต่ถ้าเป็นกติกามวยไทยชั่วโมงนี้ก็เอารถถังยากหน่อยนะนะครับสำหรับพี่เดนิส พูริชแต่ว่าถ้าเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งตรงนี้ก็ต้องมารอดูอีกแหละครับว่าจะเป็นอย่างไร การประโคมข่าวครับข่าวนี้ก็บอกไปเลยครับเดนิส พูริชท้าสู้เต็มที่ครับรถถังมาเลยยอดเหล็กเพชรเอาไว้ก่อนนะจริงๆแกแพ้ยอดเหล็กเพชรไว้ ONE ลุมพินีสิบเจ็ดผมว่าแกควรจะไปแก้มือกับยอดเหล็กเพชรก่อนนะค่อยจะมาเจอกับรถถังครับก็จะได้ขายไฟไปอีกถ้าแกชนะยอดเหล็กเพชรได้นะเออค่อยถามหารถถังตรงนี้ก็ว่าไปอย่างนะครับให้แกต่อยสักสองไฟต์นะครับในปีนี้คือต่อยอีกสักสองไฟต์แล้วกันนะครับก็ไปเจอกับยอดเหล็กเพชรเนี่ยอ่าชนะยอดเหล็กเพชรปุ๊บก็ค่อยมาท้าสู้รถถังแล้วกันแต่ว่าถ้าแพ้ยอดเหล็กเพชรก็ต้องโบกมือ bye bye ก่อนนะครับก็เป็นแนวทางประมาณนี้ผมว่าน่าจะเหมาะกว่าแต่ว่าการที่เดนิส พูริชเอ่อพร่ำว่าอยากจะเจอรถถังเนี่ยผมว่ายังยังไม่ได้นะแต่ว่าถ้าจัดก็ดีนะให้เป็นไฟ warm ๆของรถถังหรือว่าเผื่อๆเนี่ยแกอาจจะชนะรถถังได้นะอันนี้คือช็อกโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาติดตามกันครับข่าวนี้นะครับบอกเลยครับว่าเดนิสมั่นใจมากขอโบนัสสองต่อเลยครับมั่นใจมากครับอยากเจอรถถังทุบรถถังแล้วเอาโบนัสกลับบ้านครับ